ันปั่กันดูปั่นกันดูสามคนมันบุ่เลยลูกเอ้ยไก่บ่อแม่มื่บ่ นนยปบิซื้อขนมได้ฮะซื้อขนมให้ลูกหฮหลานซื้อขนมให้ลูกห้หลานเหยอ้่ลูกักขายขนมบ่อยซื้อยูไซด์เลยนี่ยินยู้ไซด์ลูกกแม่งเป็นวินงกับเาคนเอานเนี่ยเรื่องไทยดูเป็นวินเลยนี่แม่บ่ซื้อดอกไซ้แม่บ่ซื้อนม่บอย่างสองพั อ่งนัาจารย์เออมีอยู่มีอยู่ล้อเือโลกมาเซื้อลรื้อโลมหาแล้วกล้